สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทิพย์จะไป ออกเดินทางอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะไปบ้านเหลือรอเหนือนะคะ ก็ จะไปหายูทูบเบอร์นะคะ คือยูทูบเบอร์มีสองคนนะคะ ตอนนี้เหลือรอเหนือยูทูบเบอร์ออกมาสองคนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องทิพย์จะไปหาใครนะคะยูทูบเบอร์ใครไม่บอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปไปรุ้นเอาเองนะคะ ไปไปถึงบ้านเขาจะไปรุ้นเอาเองนะคะ แต่ว่าน้องทิพย์จะไปหาน้องเอ่อน้องทิพย์จะไปหา ยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็จะไปทำของกินที่บ้านเขาก็เลยจะไปจ่ายตลาดก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องทิพย์จะไปซื้ออะไรไปทำกินอะไรที่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ในในเหลือรอเหนือนะคะ ทุกครั้งนะคะที่ได้ไปเหลือรอเหนือนะคะ ดีใจมากตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือแบบ อ่าบ้านเหลือรอเหนือจะเป็นมีมีสาวสวยๆแล้วก็มีคนดัง อะไรเยอะแยะเลยนะคะ บ้านเหลือรอเหนือก็เลยแบบตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ที่จะไปบ้านเหลือรอเหนือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ที่บ้านเหลือรอเหนือน้องทิพย์จะไปหาใครก็ ลุ้นเอาเองนะคะพี่ๆทุกคน นี่น้องทิพย์ไปกับ
สวัสดีค่ะ
น้องไออีกนะคะ วันนี้ไปไปทางไกลนี่ต้องมีเพื่อนไปนะคะ ก็เรียกน้องไอไปด้วยนะคะ น้องไอว่างพอดีเลย เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ ไปไหม
ไปค่ะ
ไปค่ะไปแม็กเต็มพร้อมอะไรเตรียมพร้อมนะคะ ไปแล้วนะคะ มา
มาแล้ว
นี่นะคะ เราจะไปทำกินเม่งปลาทูกันนะคะ เป็นของง่ายที่สุดแล้วนะคะ นี่มีที่เข้าไปถ่ายข้างในมันคนมันเยอะมากก็เลยแบบเอ่อรีบรีบไปหา หรือรอหรือรอมันไกลใช่ไหมเออรีบไปด้วยก็เลยแบบซื้อซื้อแล้วก็ออกมาเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปทำเมี่ยงปลาทูที่เหลือรอเหนือกันนะคะไปค่ะ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ซื้อของเยอะแยะเลย ทั้งผลไม้ทั้งของกินแบบจัดเตรียมในวันนี้ นานๆที่จะไปเจอ
เริ่มต่อ
เออใช่ นานๆที่จะไปเจอเขาหนึ่งครั้งนะคะ เราต้องจัดเตรียมให้เขาแบบอือหือกินจนจุกเลยนะคะ <laughs> ไปค่ะ วันนี้ก็พาน้องไอไปเปิดหูเปิดตาหน่อย <laughs> ไป โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ เดอะลอเหนือแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่บ้านไหมเนี่ย กำลังถามบ้านน้องอยู่นะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมาหาน้องพองทิพย์นะคะ <laughs> ยูทูบเบอร์นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็ไม่เคยออกคลิปร่วมกันสักครั้งหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาหาแล้วก็จะมาทำกินของกินนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บ้านเดอะลอเหนือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องเขาเนาะ
ปิ้งเนอะ
ตั้งไว้
ไปถามเพิ่นน่ะ
อ่า เมื่อนา ผู้จักบ้านอันเฮือนฟองติบว่ะ
ฟองอะฟองอะ มันฟองติวคือจะอยู่ว่าอะ
มีมีตั้งไหนกับหมูเนาะ
คนไหนวะ ตั้งเดือนว่ะ
จากอ๋อวิธีต้นไม้ตั้งเหนือปุ่นเนาะจำเมื่อปีนวลนาเขาเนาะ
ฟองอะ
มีต้นมะพร้าว
ฟองตั้งเหือน
อ๋อมีต้นมะพร้าวตั้งเหนือปุ่นนะ
อืม
เมื่อเมื่อนาไหน
อ๋อ
นามีที่ไหน
ตั้งนาวเลย
โอ้ให้เขาพูดกับกินก่อนนะ
อ๋อ
<laughs> กัดเขา ไป เดี๋ยวไปหาเอาเองดีกว่า <laughs> ไปค่ะ นี่นะคะ คือน้องทิพย์มานะคะ มาบ้านน้อง น้องพองทิพย์นะคะ แต่ว่า น้องทิพย์ไม่รู้จักบ้านน้องพองทิพย์เนาะน้องทิพย์ก็เลยแบบนี่มีแบบ เหล็ก สาวน้อยไปส่งนะคะ เป็นเพื่อนของ นู่นไปนู่นละ เป็นเป็นเพื่อนของ พี่เอ่อน้องพองทิพย์ น้องของน้องพองทิพย์อ่ะเออน้องทิพย์ก็เลยแบบ ไม่รู้จักค่ะน้องทิพย์ก็เลยให้น้องเขาไปส่งนะคะ โอ้ยแดดร้อนมาก มาจะมาถึงนี่ ตรงไหน นี่ เราให้น้องเขาส่ง ก่อนเข้ามาเราก็ไม่ รู้จักบ้านพี่นวลได้อยู่ มีตั้งไหนก่อนมั้งเนาะ อ๋อ คุณโจมนะน้องนะ มา ต้นหมักเป้าสองต้นน่านวะ เออไป
ไปกันแกอ่ะ
อืม ต้นหมักเป้าให้เนาะ โอเคค่ะไปเราไปหาบ้านน้องฟองทิพย์กันดีกว่า นี่เรามาถึงบ้านน้องพองทิพย์แล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ให้น้องเขาพามา มันต้องมีสัญสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ถ้าบ้านน้องน้องพองทิพย์เนี่ย คือไม่มีบ้านไหนมีต้นมะพร้าวนะคะ เออเนี่ยมะพร้าว ไม่มีใครมี เขาก็บอกว่ามีต้นมะพร้าวนะบ้านของน้องพองทิพย์อะ พี่ขึ้นไปแล้วนะ <laughs> นี่ซื้อแม่งไปทูไปกินกัน ยังไม่เคยขึ้นบ้านสาวพองทิพย์เลยนะคะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาวันนี้ มาเจอน้อง นี่ เจอทั้งสองคนเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค
เออ
เข้าครัวเลยเหรอ
จำเนาะ
หาเข้าครัวเลยใช่ไหม
เสีย หนังกันแน่
ได้ได้ได้
มาอ่ะ
อืม
ถือของก่อน <laughs> ไม่มันตกเลย
ถือของก่อน อ๋อค่ะ ไม่เอาอ่ะ
อ่า
อืม นี่
โอ้ซื้อมาตั้งเยอะเลย
อะค่ะ อ๋อเป็นคนเมืองย่างแล้วเนาะอดกำเหมือนกันไหลแล้วเนาะ นี่ โอเค เดี๋ยวก่อนพูดคุยกันนิดนึงก่อนให้เข้าใจกันก่อนเพราะว่าเราเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะคะ <laughs> นั่นไง
หอนหนึ่ง
โอเค นี่นะคะเราได้พูดคุยกันนิดนึงแล้วนะคะนี่ เราจะไปบุกครัวน้องพองทิพย์นะคะยังไม่เคยขึ้นมาในบ้านแล้วก็ยังไม่เคยบุกครัวน้องพองทิพย์เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครัวโอ้ยโคคลาสสิกมากโอ้ย
ก็ถามพี่มีน นั่นแหละ
มัน
ไปมาว่านก็จะโดนโฮแบบ
โอ้ยต้องโรยหัวก่อนเนี่ย โอ้โห น้องทิพย์คิดว่าน้องทิพย์เตี้ยแล้วนะคะอันนี้เตี้ยกว่าน้องทิพย์อีกโอ้โห ครัวของน้องน้องพองทิพย์นี่อุตส่าห์ก้มแล้วนะเนี่ยก้มขนาดนี้แล้วยัง เนี่ยก้มขนาดนี้แล้วยังแบบเอาหัวยังโดนอยู่นะเนี่ยโอ้ยไม่เจ็บนะไม่เจ็บ
นั่นแหละ
นี่เรามาดู ทางบ้านเหนือดอนเหนือนะคะจะมีห้องครัวแบบอยู่ในบนบ้านเนาะ
เออ
อืมเป็น บ้านเรือนไม้แล้วก็เป็นห้องครัวอยู่บ้านเอ่ออยู่บนบ้านนะ แล้วก็นี่มันจะมีอันเนี้ย เหมือนบ้านน้องทิพย์อะเออตะเคียงอะบ้านน้องทิพย์นี่สมัยก่อนสมัยแม่แล้วนะที่ใช้เนี่ยสมัยน้องทิพย์มาไม่อ่าไม่ไม่เคยใช้แล้วเนี่ย เอออันนี้ยังเป็นแบบอันตะเคียงนี้อยู่แต่ถ้าเป็นบนดอยนะเขาจะใส่แบบไผ่ไว้ตลอดเนาะใช่ไหม
อ่าใช่
นี่วันนี้วันนี้เรามากินฝีมือเพิ่งมาเจอกันนะคะก็จะเก่งๆหน่อย <laughs> เก่งๆเขินๆหน่อย
โคนก็จะเก่าหน่อยนะคะ
ไม่เก่าอันนี้แหละอันนี้แหละที่ตามหาที่ตามหามานาน
โคเก่าหน่อย
บ้านเราไม่มีแล้วบ้านพี่ไม่มีแล้วนะแต่ว่าบ้านใน Chiang Tung เรายังมีอยู่นะคะมันก็มีแบบ เอ่อสถานที่แบบไกลจากนอกเมืองหน่อยเนาะ
ใช่ จากในเมืองมาโอ้จากตรงสีมาที่นี่มันมันไม่ใช่ย่อยเนาะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งมั้งเนาะ
เออ
เรามาตั้งแต่แปดโมงครึ่งใช่ไหม
เอ้ยเก้าโมงกว่าแล้ว
เก้าโมงกว่าแล้วเหรอแล้วเรามาถึงที่นี่ สิบโมงครึ่งเออนั่นแหละไปตลาดไปนิดนึงอ่ะไปตลาดมานิดนึงอ่ะเออ
เออ
ไกลไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไก่ไม่ใช่ของย่อยละ
ใช่จ้ะ
คนละ คนคนละฝั่ง
คนละบ้านกันนี่แหละนานนานทีที่จะมาถึงกันนี่มันก็ยากนะพี่พี่ทุกคนถ้าเป็น ถ้าหากว่าเป็นเมืองไทยนะ ประมาณสิบกิโลอ่ะเขาแค่เดินทางแค่ห้านาทีหรือสิบนาทีเองนะ แต่เรานี่เรานับกิโลเอานะประมาณสักสิบห้ากิโลหรือยี่สิบกิโลเองอะที่มาบ้านน้องฟองทิพย์เนี่ย จากจากในในเมืองอะมาที่เนี่ยเราเดินทางเป็นชั่วโมงครึ่งนะ
อ่า
หรือบางทีก็ เออสี่สิบห้านาทีอะประมาณนี้นะ
สี่สิบห้านาทีนี่จากเรือรอเข้าในเวงเองนะสี่สิบห้านาที
เออสี่สิบห้านาทีน่ะเออประมาณนั้นแหละที่เหลือรอเข้าในเวียงอะ ก็เลยแบบเออ Chiang Tung เรา เดินทางเส้นทางมันก็เออเห็นเห็นกันอยู่นะมันไม่ใช่เป็นเส้นทางลาดยางเนาะแล้วก็มันจะมีทางคดเคี้ยวแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ซับซ้อนวุ่นวายอยู่นะคะมันไม่ใช่ทางทางตรงแบบเหมือนเมืองไทยมันก็เลยแบบไปไหนมาไหนมันก็เลยแบบเอ่อจะมาหากันมันก็จะยากหน่อยนะคะ อืม แบบบางคนพี่ๆเอ่อบางคนพี่ๆ เอฟ ซี ไงอยากให้เรามาหาหรือล่ออยากให้เรามาหาพี่นนล่าแบบนี้ไงถ้าได้มาเจอนานนานทีมาเจอทีนี่หืม สุดยอดแล้วแหละ <laughs> ความเหนื่อยความอะไรมีมีมีในตัวหมดเลยนะเพราะว่าเดินทางไกลเนี่ย แล้วก็ได้มาเจอแบบมาหรือรอเมื่อไหร่ก็ตื่นเต้นเมื่อนั้นอ่ะเพราะว่ามีสาวๆสวยๆเออสาวๆเดี๋ยวรอไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เออไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเมื่อวานเรียกเขามากินมาล่าอยู่นะ
เหรอ
เออ
ได้เขามาได้ไหมที่ตอนเนี้ย
ไม่รู้เดี๋ยว
เขาจะมากินร่มเราไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองโทรหาดู
เออเราโทรหาดูนะ
เมื่อวานจนแล้วว่าเขาอันอีน้อยนี่มีสองก้ออ่ะว่างสองก้อฟ้าแฝดไปว่างอัน
อ่า
สองเขาลงไปก้องเข่าหรือว่าเกี่ยวเข่าอะช่วงนี้อะเนาะ
อ๋อ เออเออเออ
อืม
นั่นแหละ ก็ถ้าใครว่างก็เรียกมากินได้แต่ก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะนะ
อืม
ไม่รู้ว่ามีคนกี่คนไง
มีมีขนมมีอยู่เดี๋ยวหลอกให้อะไร
อ่าอ่า อืม เราจะทำเมี่ยงปลาทูกันมันง่ายๆเองเนี่ยทำไปกินไปคุยกันไปสนุกอันเนี้ย <laughs> ถ้าอายนี่กินยากนะเนี่ย
อืมง่าย ไม่อายแน่
<laughs> ของชอบใช่ไหม
ใช่ของชอบ
ซื้อ ซื้อแค่สลัดมาอย่างเดียวอะ
ผักปอมอะลืมกาวว่าสลัดมีอยู่อะ
เออ มีเหรอ
เออที่โซนอะเดี๋ยวไปดู
อืม ไม่เป็นไรถ้าไม่พอก็ไปเอามาถ้าพอก็กิน
มันจะพออะไรมันเส้นน้อยแกมันเส้น
แล้วถ้าเราขายผักนี่เราไปขายในเวียงไหม
บางทีก็มีคนมาเอาที่ในหมู่บ้านหรือว่าไม่งั้นก็เอาไปขายในเวง
โอ้มาเอาถึงหมู่บ้านเลยเหรอ
ถ้าไม่มีใครมาเอาก็เอาไปขายใน
โอ้ ช่วงนี้ไม่ได้กินเห็ดเนาะเห็ดไม่มีแล้วเนาะ
ช่วงนี้ไม่ได้กินมีคนสั่งไว้ยังไม่ได้เอาไปให้เลย
เหรอมีขายอยู่เหรอตอนนี้
<laughs> ตอนนี้มันเห็ดมันไม่ออกอ่ะ
เออ
ไม่มีขาย
นั่นแหละวันก่อนหันอาหารถ่ายคลิปไปเก็บเห็ดอะ
เออ
น่าสนุกจัง
ใช่ <laughs> แต่ยุงเยอะมาก
<laughs> ใช่ ยุงเยอะเมื่ออันไปอะไรอะเราไปที่
ล้างวอ
ศาล
อ๋อ
ศาลเจ้าอะเออ
ก็
โอ้ยยุงยุงเยอะมากไปนั่งแบบแป๊บเดียวเองพี่โนล่าพาไป นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูระเบียงนะระเบียง
นี่ก็ปาทางอ่ะ
น้ำเนี่ยเอามาจากไหนอ่ะพองทิพย์
เออปาทางอะไรเนี่ย ฮะ
น้ำเนี่ยเอามาจากไหน
น้ำเนี่ยมาจากน้ำห้วย
น้ำห้วยอ๋อ แล้วถ้าฝนตกนี่น้ำมันจะขุ่นไหม
ขุ่นน้ำขุ่นมาก
เออนี่น้ำมันใสอยู่เนาะ
ไม่ได้เลยเราต้องไปตักน้ำบ่อที่ ที่ทางไปนู้น
อันนี้คนยืนได้กี่คนอ่ะฟองทิพย์เนี่ย
ฮะ
คนยืนได้กี่คน
ก็ไม่แน่ใจ
<laughs> แล้วเคยเคยมายืนตรงนี้ได้กี่คนเนี่ย
สองสามคนนี้ได้อยู่มั้ยสี่คนก็ได้อยู่แหละไม่เป็นไร
แล้วปีหนึ่งหนึ่งครั้งหรือเปลี่ยนหรือว่ากี่ปีเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
มี โอ้ยบางทีก็ไม่ถึงปีตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะ
อ๋อแล้วก็ save ความปลอดภัยอยู่เนาะ
ใช่
อ่าๆ มันก็มีการ save ความปลอดภัยอยู่ต้องดูเนาะต้องดูว่ามันชำรุดเยอะก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้เนาะ อืม เฮ้ยมีมีส้มโอโดนด้วยนะเนี่ย
ใช่เนี่ย
ส้มโอที่บ้านใช่ไหม โอ้ส้มโอส้มโอลูกใหญ่มาก ส้มโอ โอมะลักแตงโม <laughs> อ๋อค่ะ มีต้นโอ มีมีบ้านพองทิพย์มั้งที่มีแบบ อ่อนต้นผลไม้เยอะแยะใช่ไหม
แม่แม่ชอบปลูกผลไม้
อืม
อืม
แม้แต่มะพร้าวอ่ะยังมี
<laughs>
<laughs> มะพร้าวยังมี
มะพร้าว สาวเขาอยากกินอยู่
<laughs> คือได้ขายไหมอะมะพร้าวอ่ะ
<laughs> ไม่ขายอ่ะเพราะว่าตาเป็นคนปลูกแม่ก็เลยไม่ขาย
อ๋อ
มีคนมาถามซื้ออยู่
อืมอืมอืม
<coughs> อะไรเขาคอ
ให้สาวๆเขาทำไปนะ น้องที่เป็นคนคุยนะ <laughs> จะได้จะได้เห็นหน้าน้องฟองทิพย์สวยๆไม่ได้เห็นนานแหละ เอฟ ซี คงแบบ ตอนที่แบบเอ่อห่างหายจากโซเชียลไปประมาณสักแป๊บหนึ่งอะเห็นอยู่
นะ
ประมาณเดือนสองเดือนมั้งที่ไปอยู่เมืองยางอะ
อ่า
เออ เอฟ ซี คงน่าจะคิดถึงมากเลยแหละ <laughs> เหมือนเหมือนพี่ยังติดตามเหมือนเราเป็นเป็นเพื่อนกันใช่ไหมแล้วก็ติดตามยังแบบรู้ทุกเรื่องทุกอย่างว่าเฮ้ยฟองทิพย์หายไปไหนทำอะไรอยู่แบบเนี้ยบางทีก็เข้ามาส่องเพจอยู่นะ
<laughs> ใช่ไม่ ไม่ค่อยลงเฟซ <laughs>
เออนั่นแหละ
แต่งงานแล้วไม่ค่อยลงเฟซ
อืม ก็ถ้าหากว่าสามีสามีชอบในแนวนี้ก็ดี เราจะได้ทำได้สะดวก
ทีแรกก็ไม่อยากทำนะแต่มีคนสนับสนุน
อืม อืม
มาให้ทำ
นั่นแหละ
ไม่มีงานการอะไรทำก็เลย เขาก็เลยบอกว่าทำ YouTube สิ
อ๋อ
เลยลองทำ
อืมอืม โอ้ยพี่ๆแฟนคลับเมืองไทยใจดีนะแบบเขาจะแนะนำทุกคนอะที่แบบคุณรู้จักแบบเนี้ยเขาจะเข้ามาแล้วว่าแนะนำทำ YouTube สิทำนู่นที่ทำนี่สิเขาแบบเออพยายามจะสอนเราพยายามจะแบบสนับสนุนเราแบบนี้เนาะ
ใช่อยากให้เรามีรายได้
อืมมันจริงๆมันหาช่องรายได้ตรงนี้ได้ง่ายไง
อืม
ใน YouTube อะ
อืม
แต่อยู่ที่ความพยายามเราแค่นั้นแหละ
แต่บางทีก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไร
นั่นแหละบางทีตอนเนี้ย YouTube ยูทูบเบอร์มันออกมาเยอะแยะมันก็แบบทำอะไรมันก็จะซ้ำๆกันอ่ะเออ
อืม
ทำอะไรมันก็จะซ้ำๆกันก็อยู่ที่แบบเราปรับตัวเราเราพยายามเป็นคน
ทอดปลา
เออ
ไป
คือโขอะ
โคโคแล้ว
ไอ้เหี้ยต่อ
ฮะ
ไอ้เหี้ยต่อ หักมันไปตำจริงกันอ่ะ
เออหาวันนั้นตำจริงพอเลย
เอาเรียกแค่นะ
โอ้ฮอนเนาะ แม่นั่นเป็นอันปัดเขาเนี่ย
ใจแน่
มาเจ้าข้างในฝนตกอ่ะ
อืมใจแสบมือมือเจ้าฝนตกกั้ม ว่าในไปหลามมาฝนตกกั้มเนี่ยได้รอแดดร้อนๆแน่
เนี่ยเมื่อวันไหนว่าทำไมตกวันตกก็เขา ทวน
ๆเอารากมันไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปใส่น้ำพริก
อ๋อ น้ำจิ้มมันเนาะ
เออใส่น้ำจิ้ม น้ำพริกน้ำจิ้ม
<laughs> ภาษาไทย
นี่จะเรียกว่าน้ำพริก
เออภาษาไทยจะเรียกน้ำพริก
มันจะได้หอม
อืม
ไหล
อะไรอ่ะ
อ่า
ทอดปลาทู
แต่ถั่วดินเขาซื้อมาเดียวเรามีอยู่ใส่
มะนาว
<laughs> ซื้อมาครบเลยอ่ะ
<laughs> ครบมาหมดเลยโอ้ยมีมะกอกด้วยเหรอเนี่ย
เออมี
อ้าวโหมะกอก
อืม
มะกอกนี่เป็นของชอบของสาวๆนะเนี่ย เปรี้ยวๆหวาน
ซื้อสวย ไม่รู้
ถ่ายทำน้ำจิ้มฝีมือของน้องหอมน้องพองทิพย์นะคะ
น้ำจิ้ม สามรสเอาลืมปั่นนั่นใส่เดี๋ยวไปตำใส่ก็ได้
นี่ มะนาว
ข้าวผัดที่อ่ะ
ผักผักจี้จ้อมเนาะ
เออ
ข้าวผักปลอม
ลืมใส่
ลืมใส่อ่ะ
ไปไปตำใส่ก่อนนะ
จ้ะ
ผักปลอมเออนะ ตอนเขาก็ยินดีไรว่าที่เจปีนั่งตัวเขาว่าห้องผักปลอม
อ่าผักปลอมเนี่ย
เออ เถียงกันที่กันนะพวกเราได้กันผักปลอมไม่ได้
อันนี้เป็นส้มโอนะส้มโอที่บ้าน
เออ
น้องฟองทิพย์นะคะ นี่โอ้โหเยอะแยะมากเลย สั่งซื้อได้นะ
สั่งซื้ออะไรนะ
<laughs> โปรโมทให้สั่งซื้อได้ แต่ว่าจะเอากลับเอาไปทางเมืองไทยได้ไหมเนี่ย <laughs> สั่งซื้อได้ นี่สดๆร้อนๆเลย เราจะเราจะชิมดูว่ามันอร่อยไหม น่าจะน้ำมันเยอะมากเลยแหละเนี่ย เนาะเมล็ดมันก็อ้วนมากเลย อืมหวานมากนะ
อืมแล้วนี่แหละ
หวานไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว น่าจะเป็นพันธุ์ส้มโอดีอ่ะของเมืองไทยเหรอ
เออเขาบอกมึงใคร
เออส้มโอเมืองไทยน่าแหละ น้ำก็เยอะอร่อย
<laughs> ตำอีกแล้วนะใส่
ใส่ถั่วลิสงด้วย
ถ้าไม่ใส่นะมันจะไม่ไม่ข้น
เออใช่ ถ้าไม่ใส่นะมันจะไม่ข้น
มันว่าน้ำจิ้มใส่กับปี้เหรอ
เออ
ใส่กะปิเนี่ย
อันนั้นเปิ้นเห็นมาเฮ้ยหมู่รู้กาจินตีปั่นเมืองมา
อืม
มียินแก่จินโป้เลย <laughs> กะปั่นเมืองจื้ออันยังก็มีตุปีชื่อ เห็ดอันไหนจะ
อืม
พอเสียนปลาทูจ้น้ำจิ้มเป็นกะปี้ว่ะ
อันปลาร้านี่เปิดขายตั้งในหมู่เนาะ
ปลาร้าขายหน้ากากเบ้งน่ะ
ในกระเบง
เออจำยงยงหนึ่งน่ะไอ้มันขายของชามของอย่างหลายๆจำเจ้านั่นน่ะ
ไปซื้อมาเฮ็ดอัน
มันจะมีเป็นขวดอย่างนี้เนาะ
ใส่เนี่ย
อืม
เป็นขวด
อันขวดอันสีเขียวสีเหลือง
เออนั่นน่ะ
นะฮะอันเขากินมึงยาไงหมู่
อืม มีเออมีเอาเว้งขาย
ควร
ใส่มะนาวนะคะมะนาวช่วงนี้ถูกนะคะ สิบลูกหนึ่งพันจัด เอ้ยสิบลูก ห้าห้าร้อยจัดก็เท่ากับสิบบาทเองนะคะ เนี่ยสิบลูกสิบบาทเอง ลูกละบาท อืม
โอ้น้ำเยอะมาก
อืม นั่นแหละ <coughs>
โอ้สวนนะ
เอา อ่าฮะ
เปรี้ยวแล้วมันพอละสามลูกละ
อืม น่าจะเปรี้ยวหน้าดู <laughs> ใส่เป็นสามลูกแล้วเนี่ย
อือหือ
คันแล้วก็ชิมดู น้ำจิ้มใส่ถั่วลิสงนะคะ น้ำจิ้มถั่วลิสงทางนี้ถ้ากินเมี่ยงปลาทูต้องทำน้ำจิ้มประมาณนี้นะอืม
อืม
แซ่บไหม
ต้ม
สม <laughs> สมนี่แซ่บ มาชิมดูหน่อย
ใส่เกลือนะว่าฟองเหมือนกัน
อืม
หนักเกิน
โอ้สุดยอดแหละแบบนี้แหละชอบ อืมสมสม อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะ
โอ้โหนี่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เมี่ยงปลาทู แต่ว่าอยากจะมีสาวๆมากินร่มสาวๆวันนี้ไม่ว่างกันนะคะ ไปนากันนะคะวันนี้ เราก็ไม่ได้นัดนัดหมายกันด้วยนะอืม นี่นะคะ เรามากินเมี่ยงปลาทูกับ อ่าน้องฟองทิพย์กับแฟนของน้องฟองทิพย์เนาะ <laughs> จะเอาอะไรมาอีกอะ
อร่อยไงเอาหรือว่า <laughs> จะ
กินก่อนก็ได้กินก่อนเดี๋ยวค่อยมากินอันแนะ
ไม่ได้เอาเอาลงไปเลย
ตอนที่คุยกัน เออแล้วแต่
คำปองมาคำ
นะ
คำมันจะที่ทำมากก็จะทำมานี่
มันหนีวะออกมา
จะทำขี่ข้ามาจงกัน
กันมันตรงนั้น
มันหูก้าเขามันทำนะ